สวัสดีค่ะ มาพบกับปีใหม่เช่นเคยนะคะโตโยต้านครธนเทพารักษ์ค่ะ วันนี้นะคะปีใหม่จะพามาชมรถ Hilux Champ ของเรานะคะ วันนี้เห็นแปลกๆนี่ปีใหม่อยู่บนรถนะคะ ตอนนี้จะเป็นรถ Hilux Champ ที่เขาเอ่อประกอบเอาไว้เพื่อ เอ่อทำเป็นรถตัดแต่งน้องน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็จะมีทั้งคอกแล้วก็มีอุปกรณ์ขายด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ อันนี้เป็นห้องกระจกนะคะ มีแอร์แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ น้องหมาแล้วก็มาตัดขนตรงนี้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นรถเคลื่อนที่นะคะ สามารถไปที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องอยู่ประจำที่ร้านนะคะ สามารถไปหาหาลูกค้าที่ไหนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปต่างจังหวัด หรือว่าจะไปที่ไหนที่ไม่ต้องเสียค่าที่ก็ได้ค่ะ หรือจะดัดแปลงเป็นรถ ขายกาแฟเคลื่อนที่ก็ได้ ขายอาหารเคลื่อนที่ก็ได้นะคะ ตัว Hilux Champ นี้นะคะ ของเรามีทั้งหมด แปด รุ่นนะคะ จะเป็นเครื่องดีเซล ห้า รุ่นค่ะ เครื่องดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็มีเครื่องเบนซินอีกนะคะ สาม รุ่น ก็จะมีเครื่อง สองพัน แล้วก็เครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ค่ะ ก็มีทั้งหัวแชสซีสแล้วก็มีแบบมีกระบะพื้นเรียบนะคะ สามารถเปิดได้ สาม ด้าน เดี๋ยววันนี้นะคะ ปีใหม่จะพาไปชมจะ ท้ายคลิปเนี่ยจะ ทิ้งวิดีโอให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ก็จะมีรถหลายแบบด้วยกัน แต่ว่าวันนี้นะคะที่ปีใหม่พามาชมเนี่ยก็จะเป็นรถตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถรวมอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างที่ปีใหม่ได้รีวิวนะคะ รวมอยู่ในยอดจัดได้เลยค่ะลูกค้า วันนี้นะคะแค่เพียงลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่ง สี่ ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดหกห้า ค่ะ แต่ถ้าลูกค้ามี สำเนาเล่มนะคะ ที่ครอบครองเกิน สอง ปี หรือเป็นพนักงานประจำนะคะ สอง ปีขึ้นไปนะคะ ลูกค้าก็สามารถดาวน์สิบไม่ต้องใช้คนค้ำได้แล้วค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าท่านใด สนใจ Hilux Champ ต้องการนำรถไปขนเงินขนทองทำมาหากินต่อยอดได้อีกนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามปีใหม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นรถ ฟู้ดทรัคทำอาหารเคลื่อนที่ขายอาหารได้ หรือว่าจะเป็นรถขนของก็ได้ ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นรถบ้านก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่จะทิ้งวิดีโอไว้ให้ดูท้ายคลิปนะคะ พร้อมรูปภาพค่ะ ยังไงวันนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้ปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ